ของ จัดของใหม่ สิไปซื้อเหล็กมาเชื่อมอีกได้จั่งสิได้ตามเพิ่นไปนี่ บ่เชื่อมเหล็กบ่ได้ดอก ที่นั่งมันบอบบาง
ทำอะไร หนูทำอะไร หนูชื่ออะไรคะ
ลูกตาล
อะไรนะ
ลูกตาล
ลูกตาล อืมลูกตาลอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดขวบ
แปดขวบแล้ว โอ้ ลูกตาลอายุแปดขวบแล้ว ไงดีใจไหมที่พี่ปอจะซื้อรถให้ อยากได้อะไรอีก อยากได้รถอยากได้อะไรอีกอยากได้รถจักรยานครับอยากได้รถจักรยาน แล้วก็อยากได้อะไรอีก
ไม่อยากได้
ไม่อยากได้อะไร ดีใจไหม ดีใจ แล้วพ่อพ่อรู้ยังพ่อรู้ยัง
ดีใจค่ะตอนนี้
นะพ่อ พ่อพ่อพ่อรู้ยังว่าพี่ปอจะซื้อจักรยานให้ นะ
รู้แล้ว
รู้แล้ว อ๋อ
อากาศดีก็
ครับผมอันนี้ก็คือ
เอ่อ เอาปิดอันนี้นะเอาเอาผ้าไปแขวนแทนแล้วก็เอาอัน
ลูกของพี่คำมอสนะครับผมหรือว่าพี่คำมอส
จักเขาเอิ้นอิหยังบุนี่ หน้าโอนโอน
พ่อคำมอสนะครับ พ่อมอสนะครับ อันนี้ก็คือ
แต่ว่าแต่ว่าคันคนจีนก็คือสิเป็นของ
ถ้าไม่ได้มาตอนนี้ก็ก็ก็ไม่รู้นะครับว่า
ของศักดิ์สิทธิ์เพิ่นน่ะเนาะ เออ
พ่อมอสนะครับ
แต่ว่า ได้พระมาก็เลยไปแขวนไว้ใน
คันสายมูแท้ๆเพิ่นก็สิรู้จัก
แม่น
เราสิบ่รู้จัก มื้อนี้ได้เข้าบ้านมีความรู้สึกจั่งใดจ้า
ก็ คิดถึงต้นไม้ คิดถึงต้นไม้ที่เจ้าของปลูก คือจะหวงมากต้นไม้น่ะหวงมาก แม้แต่ กิ่งแต่ก้านบ่จำเป็นก็บ่ตัด
จ้ะ
บัดนี้กลับมาจ่มแหมข้อยจ่มว่าต้นไม้ต้นหนึ่งข้อยตาย
ต้นหยังล่ะ
อีหลีข้อย ข้อยเห็นมื้อเช้าข้อยนอนบ่หลับแม่งกูรดน้ำให้กูนี่ต้นมันอยู่
ไปไปเบิ่งดู
บ่ให้ข้อยจ่มจั่งใดเนาะต้นไม้ข้อยตาย
ได้เหรอ
ครับพี่น้อง
ปลูกไว้ก็เพื่ออนาคตก็ปลูกเป็นแถวนี้
ต้นไม้ข่อยใต้ อัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่ศรีสะเกษหลายอัน
ครับ
สำเนียงไปตั้ง
นั่นผมไปน้ำผมไปน้ำเสียบี้น่ะ
ศรีสะเกษแล้ว เออต้นไม้ข่อยใต้
เออ เว้าน้ำเหล้าดูไปน้ำเหล้านั่นน่ะ
ได้
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงแล้วดูแล้วสำเนียงไปเบิดแล้ว
เบิ่งดู เป็นหยังคือสิโมโหแห้งแท้
เนี่ยต้นจานครับมันใหญ่ขึ้นมามันจะงามมันจะสวยเห็นบ่
จ้ะ
มุมนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมนึงเนี่ยมันตายบ่เนี่ย ย่างยังนี่
อ๋อเอิ้นต้นอิหยังพี่มอด
ต้นหมาก ไปปลูกตัวมันสิใหญ่ปานนี้เนาะโอ้ยลูกบ่รดให้ข่อยข่อยก็จมแล้วมื้อเช้า
ตามมา
พากันค้านแท้ก็เลยว่าโอ้ตายของข่อยหมดเนาะ มันก็ จักสิว่ามื้อเช้าข้อยก็ถือมารดหน่อยหนึ่งจักสิยังบ่บุนี่ อันนี้แม่นมันสิอยู่หรือสิยัง
ยังอยู่ยังอยู่
ผมว่าบ่เหลือ
ฮะ
ผมว่าบ่เหลือ
บ่เหลือที่ตายนะบ่
เพราะว่าตรงนี้มันเน่าแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยถือว่าเน่าแล้วนะ เอาเปลือกสิ
โอ้ยเนาะบ่รู้เนาะอันอยู่บ้านนั่น สามสี่มื้อมานี่ แฟนตัดทิ่มว่าซั่น
บัดนี้อัน
ขุดหากมา
ต้นหนึ่งอยู่มุมนั่น
อืม
งามกว่าต้นนี้
เออ
อันนั้นไฟไหม้
โอ้
เขาจูดมาแต่ไสบุ
อืม
อันมื้อคนอยู่มันก็บ่มาไฟ
อืม
บัดคนบ่อยู่เรือนบัดนี้ มา
จ้ะ
ไหม้ตายเบิดอยู่หั้นข้อยก็สูนสูนบัดนี้ก็รักษาต้นนี้ไว้
อืม
มันก็รักษาบ่ได้แล้วนี่ ลูกบ่รดต้นไม้ให้เนาะข้อยบ่อยู่
อืม
ตาย ตายหมด
รู้บักม่วงหยังนั่น
อันนี้บักม่วงเอ่อเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ ข้อยข้อย บ่รู้ชื่อมันดอกบักม่วง
เครื่องมาปลูกวางเดี๋ยววันเถอะคือชอบเราก็เอามาปลูก
เอิ้น เขาว่าบักม่วงก็ปลูกเลยแต่ไม่รู้ว่ามัน
จ้ะ
มันอะไรบ้าง
จ้ะ
โอ้บักยางดกเก็บไปกินเด้อ
มื้อนั้นผม
กินรากดินน่ะ
มื้อนั้นผมนั่งกินอยู่อัน
ครับ
ลาดดินนั่นแหละ
กินโลดเนี่ยสู้
ไอ้คำมอนบอกว่าไม่เป็นตาแซ่บแท้
กินโลด ผมบ่หวงเดะ
เป็นเป็นทุกต้น
ครับผม
ถ้าเป็นของอยู่ของกินคือผมบ่หวง
ขอบคุณหลาย
แต่ว่า ต้นไม้น่ะคันผู้ใดมาตัดมาหักมาหยังของผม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 โกรธอยู่
ๆอืม อืม อืมอืม
ผมแต่งผมตัดผมอยากให้มันร่มหม้องนี้น่ะถ้า ผมก็มองแน่ในนี่ผมไว้เนาะว่า
อืม
ถ้ามันใหญ่ขึ้นเป็นพุ่มใหญ่ใหญ่บัด
อืมแม่น
เปปลูกบัดนี้
อืม
โอ้ยมันมีความสุขครับถึงอากาศจะร้อนแต่ถ้ามันมีต้นไม้เนี่ย มันเย็นนะ มันเย็น
ไอ้ขออนุญาตท่านถนนน่ะ อ่าเป็น เป็นหลานของปู่คง ที่จะจ้าง
อ้าว ติ
แม่น ที่จะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภางานบุญบั้งไฟนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
เป็นหมู่คุณเตย
อ้าว
เออ เพิ่นออกค่าใช้จ่ายให้ สามพันห้า ที่ว่าปรับนะ
อ๋อ ครับๆ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เขาผู้นี้ล่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วก็แล้วก็แฟนเขา
จ้ะ
แฟนเขาก็เอาโดรนขึ้นบิน ที่ผม ที่ผมได้วิวสูงน่ะ
อืม ๆ ผมเห็นผมเห็น ผมเห็น
นั่นแหละ นั่นแหละ เขาล่ะเป็นผู้เฮ็ดให้
ครับ
นั่นแหละครับ อาเตยเอามาลงในช่อง
นั่นแหละขอบคุณหลายๆ
อืม
แล้วบัดนี้ผมได้ข่าวว่าเพื่อนบ้านเจ้าของที่ตรงนั้น
<coughs>
ปกติแล้วมันจะเป็นป่าอ้อยเนาะตลอด
อา
ถึงเวลามามันจะรก คำว่ารกก็คือเขาก็ทำมาหากิน มันก็ไม่ได้มา
อืม
ผมบ่ได้เดือดร้อนเดะ แต่ว่าคือเพิ่นปลูกอ้อย
แม่น
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นจะมาปลูกเรือน
แม่นครับ
เพิ่นจะมาปลูกเรือน ผมดีใจเดะ
แม่นครับ
ผมเคยเว้ากับเตยว่า เตย ถ้าเบิ่งเด้อ เรามาอยู่หม้องเนี่ย เดี๋ยวก็จะค่อยมีคนมา
อืม
ภายในห้าปีเนี่ยน่าจะมีคนมายกมาปลูก
อืม
มาปลูก
อืม
สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเล็ก ๆ ในอนาคต
แม่นแม่นแม่น
ผมว่าจั่งซี้ ผมเป็นคนที่ว่ามักมองอิหยังที่มันแบบ
อืม
แต่เตยนี่จะบอกว่า เวลาพี่เว้าอิหยังน่ะ มันมักจะเป็น
เป็นจริง
เป็นไปตามนั้น
อืม
อย่างมื้อนั้นว่าเขาก็มาเบิ่งที่ แต่ว่าเขาก็บ่ได้ดอก
อืม
เห็นเขาว่าเขาจะมาซื้อ ซื้อตรงนี้เขาจะปลูกบ้านจัดสรร
อืม
ขาย แต่มันไม่ได้ตรงที่ว่ามันเป็นอุโมงค์ เขาเลยบ่เอา ผมไปถามแล้วว่า
อืม
อั่น มาจั่งใดน้อครับนี่
อืม
มาเบิ่งที่ว่าซั้น มาดูที่
อืม
เอา จะทำอะไรครับตรงนี้ เขาว่าบ้านจัดสรรว่าซั้น ก็เลยเอาไปเอามาเขาก็เลยว่าบ่เอาว่าซั้น มัน มัน มันติดอุโมงค์
อืม
อุโมงค์มัน เขาว่ามันบ่ดีเขาว่าซั้น แต่ผมไม่ได้ ไม่ได้เลือกว่าดีไม่ดีหรอก มันอยู่ที่ ที่เราอยู่แล้วมีความสุข
ถูกต้อง
ผมว่านะ
ถูกต้อง
ผมอยู่ตรงนี้ผมแนมไปทั่วทั่วเนี่ย ผมมองเห็น อ่า ตรงนั้นก็จะเป็นเขาน่ะ
อืม
มันเป็นแบ็กกราวนด์ที่
มีพลัง
ที่สวยมาก
อืม
เป็นเขาที่มี
ภูเขาเนี่ยมันเป็น
ครับ
มัน มันเป็นพลังคือจั่ง
ภูหยวก
คือจั่งอาชูว่า
ภูหยวกแม่นบ่
ภู จักเขาเอิ้นภูอิหยังบุ
เออภูหยวกภูหยวก
ผม ผมบ่รู้ว่าเขาเอิ้นภูหยัง
อืม ต่อมาจากภูเลนคาน่ะ
ครับ แต่ภูเขียวมันอยู่ฝั่งนู้นเดะ
แม่น
ฝั่งเกษตรสมบูรณ์
แม่น
อันนั้นเขาเอิ้นภูเขียว แต่ว่าภูตัวเนี้ยผมก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นภูอิหยัง
อืม
แต่มันสวยครับ ผมมักจั่งซี้แหม แล้วลมมันก็โกกตลอด ผมอยู่ในบ้านมันหลังคาเกยกันน่ะ ผมอยู่ ผม
อืม
ผมเป็นคนขี้อึดอัดแบบนั้น
อืม ๆ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะทำอะไรมันเหมือนกับว่าเรา เราไปขี้เกรงใจคนด้วยไง
เกรงใจ
ผมเป็นคนขี้เกรงใจคน อ่า สู้ว่าเรามาอยู่จั่งซี้ดีกว่า
อืม
ข้าวของตกมะเริงเพิงพางหรือสิเสียงดัง เปิดเพลงเปิดหยังดังก็บ่มีผู้ใดว่าผม
ครับ
มันบ่ได้ไปรบกวนไผแหม เนี่ยมันส่วนตัวมาก ผมชอบ
มัน มันสุดแล้วล่ะท่าน ต่อไปนี้ท่านกับครอบครัวก็สิเจริญแล้วล่ะครับ แล้วก็คือสิ
ครับ ครับขอบคุณหลาย
ลุ
ๆ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างลุล่วงไป
ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ
เจริญไปหน้าท่าน ผม ผมคิดว่า
ผมต้องบอกว่าขอบคุณ บางครั้งอะคนที่เขาทำผมให้มันล่มมันจมบางครั้งผมก็อยากจะแอบขอบคุณเหมือนกันว่า
อืม ๆ ๆ
ถ้าเขาไม่ทำผม
ไม่มีวันนี้
ชีวิตผมไม่ ไม่ตกต่ำ ผมก็อาจจะไม่ได้มา
อืม สาวน้อย
อยู่ร่วมกับ
อืม
ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม ๆๆแม่น
ใช่ไหมครับ มัน มันจะโคจรไปแบบ
ๆๆ ครับ
ชีวิตเราต้องดิ้นรนพอดิ้นรนปุ๊บเราก็ไปเจอ
ใช่
จากที่เราเจอสิ่งไม่ดีมาเราก็
อืม
หันเหไป จนได้ไปเจอครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืมๆ ครับ
โดยการนำของบอสโจ แล้วก็จะมี อ่า น้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
น้องฮักแพง
อืม
อืม สู่สายใย เพชรบ้านแพง แล้วก็ใครอีกหลาย ๆ คนที่อยู่ในนั้นทั้งหมด
อืม
เป็นบุคลากร
อั่งเปาจั่งซี้เนาะ
นายนายแน่
ที่
ป๋าอำนาจ
เออ นายแน่ ป๋าอำนาจ อย่างเงี้ย
อืม ๆ ๆ
เป็นบุคลากรที่ ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมา
อืม
ผมเองถึงแม้ผมจะเป็นแสงเล็ก ๆ น้อย ๆ ผมก็ไม่ ไม่ ไม่ ช ใช่อยู่ว่าคนรู้จักมาจากสาว อ่า มาจาก อ่า เสียงอีสาน แต่ว่ามันก็เป็นแสงที่ริบหรี่ลงไปแล้วอันนี้พอผมมาอยู่
อืม
อั่น กับบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แสงที่มันกำลังจะดับไป ใช่ไหมครับ ก็มาปัด ปัดฝุ่นปัดอะไรกันใหม่ มันก็เริ่ม มีแสงขึ้นมาแหน่อย่างน้อย
อืม
ๆ แสงเล็ก ๆ ของผมก็อาจจะไปบวกกับแสงใหญ่ ๆ ของเขาเนี่ย ก็มันก็จะได้พลังอีกสักนิดหนึ่งก็ยังดี
อืม ๆ
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะ อ่า มีชื่อมีเสียงมาแล้ว ผมต้องไปเฮ็ดงานตรงนั้น ต้องลำบากใจอิหยัง ไม่ ไม่มี
อืม อืม
ผมสบายใจ แล้วก็จะตั้งใจทำผลงานให้มันดีที่สุด คือผมได้รับมอบหมายหน้าที่ใดมา ผมก็จะทำให้ดีที่สุดว่างั้นเถาะ
ครับ
เอ่อ หลัก ๆ ของผมก็คือตลก ตลกนี่มัน มันปวดหัวอยู่นะ
ต้องสร้างเสียงหัวเราะ
เพราะว่า ครับ ตลอดเวลาที่ผมขับรถเดินทางตระเวนไปแต่ละ ผมใช้สมองนะ ผมใช้สมองว่า
อืม
บางทีผมเก็บเล็กเก็บน้อยตามที่ตาผมเห็น
อา
เก็บไปเป็นข้อมูล เก็บไปเป็นประกอบกันเล็ก
อืม
ๆ น้อย ๆ ให้มันเป็นตลกขึ้นมาก็มี ครับ เป็นจั่งซั้น
นี่แหละคือคุณสมบัติ เด่นและพิเศษของท่าน แล้วผมชอบ
ครับ
ท่านเก็บเอาประสบการณ์ที่เดินทางน่ะ มา มาประยุกต์ มาปรับ
ครับ
คิดอยู่ตลอดเวลาว่า เราจะเล่นยังไงให้มัน ให้มันขำ
อย่างบางทีเรา เรา เราขับรถไปเราเจอหลาย ๆ อย่างเลยแหละ
อืม
หนึ่ง ผมต้องเจอด่านตำรวจ
อา
ผมก็จะ จะเก็บ
เอามุกนั้นแหละ
ของตำรวจนี่แหละ
<chuckles>
เอามาดัดแปลง
อา อืม
คืออย่างมัน มันมีอยู่ชุดหนึ่งที่ผมเล่นอยู่เสียงอีสาน ผมมาดัดแปลงที่ผมเป็นตำรวจ
เออผมเคยดูอยู่
แสดงเป็นตำรวจ
ผมเห็นอยู่แต่งชุดตำรวจ
แล้วผมก็มาดัดแปลง อา ดัดแปลงให้มัน ให้มันขำ
ครับ
ปกติตำรวจอะเจอหน้าเขาปุ๊บ เขามีอะไรก็สวัสดีครับ ใช่ไหมครับสวัสดีครับ
เออ
ไปไหนน้อ
เออ
ขอเบิ่งใบขับขี่แหน่
เออ
อือ ตาเพิ่นก็จะส่องเข้าไปทางใน เราก็ พอดูใบขับขี่ปุ๊บก็ เออ ดูรถอีกครั้งหนึ่ง ใช่ไหมล่ะ
อืม ๆ
แล้วก็ อ้าว ครับ นั่นแน่ก็ อ่า ชิดซ้ายหน่อย
อืม
เออ นั่นก็คือขอตรวจค้น ขอสอบถามขอตรวจค้นนั่นแหละ แต่บางทีนั่นก็ อา โอเค ผ่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทีนี้ไอ้สิ่งที่เราเจอนี่แหละ
อืม
ผมก็ดัดแปลง
อืม
ดัดแปลงว่า เออ ทำยังไงมันจะเป็น มันจะเป็นแก๊กตลกได้ แต่ไม่ให้องค์กรตำรวจเขาเสียหาย
อืม อา
อา อย่างคุณหมอ อย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ
อืม ๆ
เหมือนใน TikTok ที่ผมเห็นน่ะ ผมก็ยังแอบยิ้ม ๆ เลยว่า เออ เขาคิดได้ยังไงมุกนี้
อืม
เออ คุณลุงเป็นอะไรมา ไม่สบายครับ
อืม
อืม คุณลุงดื่มเหล้าไหม
อืม
สักหน่อยก็ดีครับ น่ะ เห็นไหม
<laughs>
มันไปแล้วนะเนี่ย
เออ
อา ขึ้น ขึ้นชั่งเลย ส ถอดรองเท้าขึ้นตาชั่งเลย
ครับ
ก็ถอดรองเท้าก็ขึ้นวางตาชั่ง คือมัน เรามาดัดแปลงอะ มันดัดแปลงเป็นแก๊กตลกได้
อืม ครับ
ผมก็ยังว่า เออ เขาคิดได้ยังไง
อือฮึ
คุณลุงดื่มเหล้าไหมอะ
อืม
สักหน่อยก็ดีหมอ
อือฮึ
ทั้ง ๆ ที่เขาถามว่า ลุงดื่มเหล้าไหม สูบบุหรี่ไหม เพราะไม่สบายมันอาจจะเกี่ยวโยงกับ
ครับ
อ่า ไอ้ ไอ้เหล้าหรือบุหรี่
ใช่
อะไรอย่างงี้น่ะ ใช่ไหมล่ะตาม
ใช่ครับ
ตามท่านหมอ <chuckles>
อา เหรอครับ
ผมก็ยังแอบ แอบหัวเราะเลย